ทำไมมันใสอย่างนี้
น้ำน้ำแบบนะ
เนาะ
ใช่
น้ำใสมันเห็นท้องฟ้าเลยโอ้
น้ำใสแบบกึกเลยอ่ะ
ลายสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยจ๊อกกระดิ่งก็หลังนี้เลย
ครับ
ใสอย่างนี้เลย
อันนี้โลอันนี้โลนึงได้ไหมก่อน
เกินอ่ะผมว่า
โลกว่า
เออผมว่าเกินอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ
ผมชอบลายที่มันเป็นแบบหัวมันเหมือนไอ้ธงชาติญี่ปุ่นอ่ะ
ถ้าที่สำคัญคือ ที่สำคัญคือเป็นน้ำ
อืม
เพราะว่า
มันนิ่งมากเลยพี่
ครับอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ่อที่บริษัทผมอ่ะ เจ้าของเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟเป็นบ่อใหญ่เหมือนกันแล้วเขาเลี้ยงไว้สี่ห้าบ่อ
เอาไปแล้วไปแล้ว พอทักปุ๊บพอทักปุ๊บมันเดินเลยพี่
อ่าคือมันเอ่อมันอยู่ในตระกูลช็อกเกอร์นี่แหละหากินใต้น้ำ
ซ็อกเกอร์ใช่ปะ อ๋อ
หากินพวกวัชพืชใต้น้ำอะไรกบดานอย่างเงี้ย
แต่มันนอนนอนแบบนอนนอนนิ่งๆเลย นอนแบบแข็งเลย จนงงนึกว่าปลาปลอม
อืม
นิ่งสนิทเลยนะ
ของจริงของจริง
พี่แล้วไปทางไหนต่อพี่ก่อน
หมดมีแค่นี้ครับเนี่ยครับตกแค่นี้นะครับ
ไม่ผู้หญิงเดินเข้าไปนะเมื่อกี้
อ่าไม่รู้ครับเคยมาแค่นี้ครับ
มันก็มันก็จะเป็นป่า
ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนเลยนะ
เขาอาจจะไป
ไม่ไม่เดินตรงนี้ผมเห็นว่าตรงนี้แล้วหายไปไหน
ไม่เขาถ่ายรูปอยู่นู้นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นผมเห็นคนเดียวนะเนี่ยอันนี้ไม่พูดเล่นนะ
ไม่ใช่
ไม่เห็นเห็นมีแค่เนี้ย
ไม่ไม่ มี
ไม่มี
ไม่มีไม่เคยเห็น
มี
มีเราเนี่ยเดินมาเนี่ย
เสื้อเสื้อสีอะไร
ไม่ใช่อ่ะ ไม่รู้เสื้อสีอะไร
ผมเห็นคนเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มันเดินมาตรงนี้เดินมาตรงน้ำตกผมถึงว่ามันไปตรงไหนไง
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่เห็น
ไม่มีอะไร
ไม่มีใครเดินมานะ
ก็ก็ เนี่ยก็เห็นเห็นแต่
มีเนี่ยมีมี
มีสองคนเนี้ยแค่นั้น
มี
พันสี่ โอ้แล้วในข้างนอกเขาเข้ารับกันห้าร้อยเอง
ไม่เนี่ยนะมันต้องจ่ายค่าหัวคิวด้วย
ครับ
ค่าเข้าคิวอะ
อืม
แต่ข้างนอกมันกินเองไงกินยาวไงข้างในมีสัมปทานไงสัมปทานรถตู้อะไรข้างในด้วย
ผมจับจี พี เอส ดูสี่สิบหกกิโลพอดีที่ที่ไปที่เราไปครับ
ไม่สี่สิบกิโลแปดร้อยก็ไม่แพงนะภูมิ
ก็น่าจะใช่
สี่สิบหกโลแล้วภูมิ
ครับ
คือมันก็ไม่แพงนะ ไม่ใช่แบบ สิบโลเลยนะ
ไม่ ไม่แพงนะ
เมืองปิล็อกเมืองปิล็อก
เอาพี่ ครับ
โอเคครับ เอาเลย ตัวลุย
ตัวเลย
ตัวลุย
ท้องท้องสูงมากอ่ะ
แก้วเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวลงเหมืองสมศักดิ์กัน
อะไรวะเออ
โอเค
อะไรวะเสียวเนี่ยนั่ง
นี่ครับสมาชิกมาเพิ่มมีพี่ใหญ่กับครอบครัวเพิ่มนี่
บังให้ผมหน่อย รู้ทัน มันนั่งท้ายมันกระเด้งเดี๋ยวโดด
เดี๋ยวรู้ทางเป็นยังไง
เดี๋ยวรู้
น้องโอนนะครับ โอ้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  โอ้ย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 
แล้วมึงหนักจุลศิปาร์คเลย
นี่ไปไหนแล้วเราเมืองลุงปุ๊
ลุงปุ๊อันนี้เขาไม่ไม่ปิดแล้วเขาปิดแล้วเขาลงซ้ายอันนี้
อ้าวมีมีลุงปุ้ยเหรอ
Welcome to สมศักดิ์ Mining ลงซ้ายมือ
ว่าสมศักดิ์ โอ
สี่กิโล
้
four wheel เท่านั้น
สี่กิโล
จอดให้ถ่ายรูปนี่ไงป้าย
อ๋อนี่นี่นี่ไงป้าย อีกสี่โล
อีกครึ่งทางเลยพี่
ไปครึ่งทางไงนะ
อีกครึ่งทางข้างหน้าโหดกว่านี้หลาย
อีกสี่โล ทางขนาดนี้ครับน้องบอกโหดกันนี้หลายเท่า นี่รถล้อล้อสามห้าเนี่ย นี่ครับ นี่สมาชิก ผู้ร่วม ความกระผจญภัยในวันนี้ ไส้พุงรวมเป็นก้อนเดียวเลยครับทั้งไส้ทั้งพุงทั้งกระเพาะ ถึงแล้วครับเมืองสมศักดิ์ก็เก่าไปตามกาลเวลา เก่าแก่ไปตามกาลเวลา นี่พี่ติ๊กเกอร์เพียบติ๊กเกอร์ นี่อันนี้ นี่ครับบ้านยังอยู่สภาพเหมือนเดิมเก็บไว้เหมือนเดิม อืม
มีชากาแฟ
เดี๋ยวต้มน้ำอยู่
นี่น้องก็ต้มน้ำอยู่ เดี๋ยวก่อน
ท่านผมเองอ่ะ เออไปติดต่อที่ของผมสั่งได้มา ข้าวเองเหรอ ข้าวข้าวสองมื้อแล้วก็เย็นเนี่ย
อ๋อเป็นโฮมสเตย์นอนที่นี่ใช่ไหม
เออโฮมสเตย์แล้วก็รถรถรับไปกลับ
ต้องมากลุ่มใหญ่หน่อยจะหนุกได้สนุกไม่งั้นเบื่อตายเลยคืน
ลืมไป
เนี่ยพี่พี่ โอ้ย โอ้ โอ้ย ลุ้นลุ้นยิ่งกว่าคนขับอีกนะเนี่ย โอ้ยยอดเอ็กในตำนาน นี่ครับ ร้านชาวเหมือง นี่เลย มีหลายหน้าเลยชอบกินแบบไหนก็ลองเลย
อันนี้อะไรเนยอันนี้
อันนี้เนยสด อันนี้กล้วย ช็อกโกแลตฟรุตเค้กค่ะ
ไม่ไหว โอเค เดินทางครับออกแล้วลาก่อนบ้านอีต่อง เนี่ยด้วยความปวดท้องจัด ลงมาจอดรถทิ้งหมวก
ใช่ทิ้งเลยอ่ะ
สตาร์ททุกอย่างคาวเลยเปิดปิดได้เลยพี่ปิดได้เลยครับใช่ครับ
ปิดตรงไหนปิดตรงนี้ป่ะผมไม่เคยปิด
ปิดได้เลยเดี๋ยวกุญแจมาเปิดเลย ดูไฟเฟยเปิดทิ้งไว้เลยอ่ะ
หมดทิ้งเลยทิ้งหมดเลย
เพราะว่าปวดท้องปวดท้อง
ก็ถึงเข้าเข้าหลบจะดีอ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินนะเข้าหลบจะดีอ่ะ
อ่ะเตรียมตัวตอนนี้อยู่ปั๊ม พี ที พี ที ก่อนเข้าก่อนถึงแยกแก่งเซียนประมาณยี่สิบโลครับเติมที่นี่เลยเดี๋ยวเราข้ามไป
อ๋อพี่ยาว ได้ได้ได้ขับขับขับรถปลอดภัยพี่
คอนถมเลย เราไม่แวะแก่งเซียนแล้ว
พี่ใหญ่ไม่กินนะ
ฮะ ครับไฟแดงพอดี บายพาสเลยนะ โอ้โห แน่นอนตามสูตรก็มาแวะพ่อสมเจดี นี่เลย นี่เลยนู่น สมาชิกเราก็กินเบิ้ล เบิ้ลใช่ไหม แต่น้องว่าภูมิกินสองจานแน่เลย เอาจานเดียวเนี่ยผิดคาดผิดคาด
คุณอะไรไปกินซุกี้ตามที่พี่บอก
ฮะ
กินอร่อยซุกี้พี่อ่ะ
ไปแล้วเรียบร้อย
โอ้
อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวไปดูวัยรุ่นเขาไปซื้ออะไรกันฝั่งนู้น เรียบร้อยแน่นอนกินข้าวเสร็จตลาดก็ทยอยปิด เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆก็แยกตรงนี้ภูมิแยกไปแล้วอันนี้พี่กี นี่น้องเป๋งครับ แยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวกี่ไปเจอทางแยกแยกได้เลยครับผมพี่กีเกาะไปด้วยกันไปแยกทางแยกนู้น
โอเคครับ
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ